ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ KEYMM2 TV ครับ วันนี้ผมจะมาแบกอ่า rank น้องขึ้นคอนครับ วันนี้อยู่กับรหัสรองผมนะครับ ที่อยู่ rank อ่าคอนประมาณคอนต้นครับ คอนวีครับเจอห้องครับ มาครับ ผมจะเป็นตำแหน่งป่ากับ offlane ครับ นี่คือตำแหน่งที่ผมถนัดมากที่สุดแล้วครับ ครับผมก็ได้เป็นตำแหน่ง jungle ครับ โอเคพอตั้ง jungle ที่ผมเล่นวันนี้ก็น่าจะเป็นเอรันดอร์นะครับว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เป็นตัวที่ผมน่าจะเล่นถนัดสุดแล้วมั้งครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้องชายผมแล้วครับผมได้แบกน้องชายขึ้นคอนนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กดปุ๊บได้ยินปั๊บ
พี่ชายผมครับเป็นไง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ไม่ได้แบนตัวเลยซิปก็หลุดเนี่ย ขอมาขอมาขอมา มีซิปปะเล่นเป็นไหม
มีแต่เทรนคุ้มกว่านะ
แต่แต่เลยเล่นอะไรก็เล่น ไม่ได้ห้ามไปแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จิบเล่นไม่เก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ปกติผีเสื้อฝันหรือเปล่านะ แล้วมันฝันถึงข้าบ้างหรือเปล่า
ใช่ พอดีเลยทีขาตายไถมาถ้าไม่ฟิกถ้าไม่ฟิกออกทีนี้ก็ตาย
เอมิลี่ปะ offlane จะเป็นเอมิลี่
Rov
โอเคครับตอนนี้เราก็จะน่าจะจบเป็นจบจบล่างเลยครับ ไปช่วย carry ครับยิ่ง patch นี้จะสามารถจบอ่าจบบนก็ได้นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพราะว่ามันมีประตู warp มาใหม่นะครับ เราสามารถ warp ไปช่วย carry ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
พงไพร
แค่นี้เลย
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ถ้าเล่นโง่ขออภัยครับ เล่นไม่ค่อย ไม่ค่อยคล่องนะไงแล้ว mage เราไปไหนรอ mage ก็ได้ mage จะได้รวย
หว่านเมล็ดความสุข
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
และรอเก็บ
แมทลงมาล่าง
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
เมทเมทลงล่างเมท
ถอย
มาตรงนี้
อันนี้จะเล่นยากนะเพราะว่า
แมทอ่าทีนี้
เจอบัตอะรู้สึกว่าตอนนี้เล่นยากๆอะเจอบัต
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
มัน burst damage เยอะตาย
ไม่เป็นไรพี่ตัวเราต้นเกม
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
เก่งกี่ตัววะนะ
เยี่ยม
ตัวสองตัว ช่วยเพื่อนก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตายเหมือนกันมาติด
ปักเข้าเลย เฮ้ยแล้วกูผลักไปหาเพื่อน
ถูกโจมตี
เฮ้ย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยโทษทีไป จะผลักเข้าป้อมไง โทษทีโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ามึงเมื่อกี้เรียกเมื่อกี้เรียกฟิกทีรีได้นะทีรีฟิกแล้วก็
ได้ครับพี่
อ่านาตยา
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
เรื่องมัน
โจมตี Abyssal Dragon
ไปโซนก็ได้ไปโซนก็ได้โซนอีซีไว้
วางเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันใน
โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความจะยัง
จะตายจะตาย
ตลอดไป
มัน <laughs> ไม่ไม่กูเนี่ยจะตายถอยกันถอยกัน
ถอย
ไม่ไหวไม่ไหว ถอยเกินกันได้ อย่าเพิ่งไปก็ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ถอย
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหยีหน้าลำแล้ว
น้องเมียนติดแล้วรอฟิกเลย
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เพื่อนโดนวะ โทษทีมันจะฟาร์ม โทษทีแล้วกัน
ทีรีทีรีขึ้นไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แดงเราหายอะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บ
อ่า สามตัวล่างอ่ะบนฟรีได้
เคลียร์เลนก่อน
ได้ได้ได้
สิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ฟาร์มก่อน
สี่สี่ตัวอยู่ล่างสี่ตัวอยู่ล่างออฟเลนตัวเดียว
ออฟออฟมันก็อยู่ล่างใช่ไหม
อ่าไม่ออฟไม่อยู่ออฟไม่อยู่
โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไงขึ้นมา
An ally has been defeated.
ลีลีฟิก
หว่านเมล็ดความสุข
อืม
พงไพร
ขาดมัน
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
เออเล่นได้นะมาแล้วมาแล้วเอาเลยเลยเฮ้ยนาตยามานาตยานาตยาระวังระวัง
โจมตี
สวย
You have defeated an enemy.
บัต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 อยู่นั่น
ว้าโอ้โหไม่น่าเข้าไปเลยเล่นสุดเกินบัตมาบัตมาถอยถอยถอยเอากาลีตายยังไงก็ตาย
An ally has been defeated.
ไม่รอดหรอกเชื่อดิ
เราถูกโจมตี
จดจำเทวนาไว้ให้ดี
เสียป้อมเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยนี่มัน แค่นี้จะไปไหน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
ได้นะ
อืมอืม
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
โอเคมาแล้วมาแล้ว เอาเลยเอาเลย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  สักตัวสักตัวสักตัวได้หมด
You have defeated an enemy.
ถอยถอยเลยถอยเลย งามมา ไอเอาดาวกันหน่อยนะเอาดาวเลยดาวเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยบัตมันอยู่อะ
บัตบัตมาบัตมาอืม
บัตมาบัตมา
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การ
ได้อยู่มีพันนิดอยู่มีพันนิดอยู่
บัต
รักษาไว้
บัตสามจะแตกอย่าเข้ามา
ได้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 
ความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
Your team has destroyed a tower.
ล็อกซี่ไปนู่นละได้ป่ะเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปได้นะเว้ย
An enemy has been defeated.
สวย
เคลียร์เลนก่อน
ต้องอย่าให้ carry มันเกิดอะทีนี้มันแรงมากเลยนะ
บัตอยู่บัตเดียว โอเคบัตบัตไม่มีสแตทเล่นแล้ว
โอเคโอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy ultimate.
ไม่ใครตายวะ
An ally has been defeated.
ไอ้เป้าไอ้ไอ้กาลีกูตายว่ะ
Shut down.
ไม่ได้หรอก
Enemy double kill.
บนสองตัว
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช่แครี่แล้วที่แหลมจะเป็นหนึ่งนะ
เคลียร์เลนก่อน
ได้บนอยู่หรอ
Your team has destroyed.
ราชินีต้องหลับ สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
เกือบโอ้โหกลางไอ้พุ่ม L L เนี่ย L ดาร์กอะเต็มเลย
ถอย ระวังเคลียร์เลนก่อน
ฟิกอะฟิกอะฟิกอะฟิกฟิกฟิก ยีน่ายีน่าโอ้โหจะจะให้ปิดไถ ล่างล่างไอ้ลุมบัสอะได้อยู่ได้อยู่ ปิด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 
เคลียร์เลนก่อน
Shut down.
ทำไมไม่ได้วะ
กลางกลางพี่กลาง
ได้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 โอเคโอเค
กลาง
Dragon and Slayer have evolved. Your tower has been
วางเมล็ดความสุข
สักตัวสักตัวที่ก็ได้ที่
destroyed.
และเก็บเกี่ยว
ไม่ใช่แทงอะ
ถูก
มัน
ตี
ส่งออก
ใน
ไม่เข้า
ไปแล้ว
ภายหลัง
ฝากดูแลป้อมด้วย
มังกรก็ได้มังกรก็ได้มามามังกร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ป่าตายอยู่ได้อยู่ ไอ้ยีน่าแหลมยีน่าแหลมเอ้ยกลางเยอะกลางเยอะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกลางเยอะกลางเยอะ โอ้กลางเยอะนะ ไม่เล่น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 
An ally has been defeated.
เฮ้ ย
เล่นไม่ได้มันต้องเล่นแล้วพี่
ไม่อยากเล่นอ่ะ เยอะชิบหายเลยอะ ฟาร์มก่อนดีกว่าตอนนี้
ยิน
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องเจอ
คือตอนนี้ยียีน่ามันล้วงมันจะเอาแต่เทลเว้ย
เล่นเป็นไง
แล้วกาลีแล้วกาลีก็แหลมสุดใจ
นั้นถูกใจยีน่าเลย
อืม
โอ้วนวนวนอีกแล้วใจเย็นดิ
An ally has been defeated.
กันไม่ได้ก็ปล่อย
เยี่ยม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เรานำอยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
แต่สกอร์นี่มัน
An enemy has been defeated.
ห่างไปหน่อยวะ กีบกลางเข้าแล้ว
เคลียร์ creep เลนกลางที
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ถอยเลนก่อน
ราชินีต้องหลับไหล
ถอย
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
ถอยมาถอยมา
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเมดแหลมเมดแหลมได้อยู่นะ
อืม
กับออฟมันอะ
รวมตัว
ถอยมาถอยมาแทงก็ได้แทงก็ได้
You have defeated an enemy.
สวย
Double kill.
มากมาก
เยี่ยม
น้องน้องไม่ฟิกนะครับ
โอเคโอเคเอาเมดอะเอาเมดมันให้ได้อะเมดกับเฮ้ยเอ้ยสองตัวบางเลย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ได้ปะได้ปะ
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
สวยสวยสวยมากสวยมาก
Has been defeated.
ป่ามาป่ามา
พัดพัดพัด
มาดิมาดิ มันมันถอยมันถอยแล้ว
เคลียร์เลนก่อน
ถอยเลยถอยเลยก็ได้นะ
An ally has been defeated.
ถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนโอ้โหแครี่เราตายว่ะ
ถอย
พงไพร
มันเล่นมันเล่นเงินสูตรนะเล่นไม่
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
An ally has been defeated.
ได้ยีน่านะถ่ายเข้าป้อมเลย ปิดได้นะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วปล่อยเลย
ถอยเคลียร์เลนก่อน
Your team has destroyed a tower.
เอามังกรนะมังกรนะ
เมื่อกระแสน้ำเริ่มดับ
ดีมาก
An ally has been defeated.
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เออ
Your tower has been destroyed.
ปัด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 ไม่มีสแตทเล่นแล้วนะพี่
โอเคโอเคโอเค
เล่นเล่นมันเล่นหมดแล้วมันเล่นหมดแล้ว
ถึงมันเล่นหมดก็ไม่กล้าเล่นกับมันอยู่ดีแม่งแรง โดนโดดใส่คือแบบหายอ่ะ
เยี่ยม
อ่านั่นนะถ้ามันโดดใส่กันนะโอ้โหดูดิเลือดหายไปครึ่งหลอดละ
ก็ถูกต้อง
Enemy ultimate.
เอ้ยแพ้ปะเนี่ยตานี้แพ้ปะเนี่ย
An ally has been defeated.
หมดตาเนี่ ย
มีตัวกันบ้าน
หมดนะหมดนะหมดนะกาลีกันบ้านได้อยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอ็งก็กันได้เอ็งเกิดมากัน ได้นะ
Your tower has been destroyed.
ถอยออกไม่เลย ไปถ่ายคลิปว่าถ่ายคลิป
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เออนั่นแหละ ได้ ทุบเออได้ได้ได้สวยสวยสวยกาลีสวยอยู่
Enemy has been defeated. An ally has been
มันไม่ถอยว่ะ
ของเรากำลังถูกโจมตี
defeated. Double kill.
ยิงหน่อยกาลีเพื่อนยิงหน่อย โอ้จบว่ะ
Triple kill.
ตอนแรกก็แพ้เฉยเลยแพ้ได้ไงวะ
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดิน
ครับก็นี่คือหลังตาที่เราแพ้ไปก็โอเค มาเริ่มตาใหม่นะก็ ตอนนี้ก็ขอแก้มือนะ โอ้
ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอเคก็เข้ามาเลยนะก็ ผมได้เป็นตำแหน่ง
อ่ะ
jungle นะครับ ตอนนี้ต้องดูก่อนว่า จะเล่นตัวอะไรได้ ถ้าอยากเล่นจริงอยากเล่นเป็นเอเรนดอร์นะฮะ แบนอาญาเอ้ยไม่ต้องกันได้โอ้ไม่ทันละ
เออ
ไปละ
ถ้าคีราก็นั่นแหละเข้าฟ้านาคอส
นาคอสเจอแน่ เจอแน่
ไป
เจอแน่
บอกบอกเวลาเลย
เหลืออีกสิบวินาที
โอเคมา ไหวไหมไม่ไหวเลยโอ้ ไม่ไหวเลยโอ้ ไม่ไหวแพ้แน่ๆเลย แล้วนะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อืม
กรุณาอยู่เงียบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
เข้าฟ้าเลยกำลังไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นาคอมมันจบฟ้าแล้ว
ยี่สิบยี่สิบแปด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สามสิบสามสิบวิบัฟฟ้าเกิด
มาแล้ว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  ขอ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 ฟ้า แล้วเมดเราไม่มาไง
เออเออพี่
ตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า
แพนิคเลยแพนิคเลย ไปแพนิคแพนิคแพนิคก่อนแพนิคก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ไหมล่ะ
เออสวย
ไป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 
นาคอมมันมาวะ
พี่ออกได้ปะ
ออกได้อยู่มีมีใบอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคอยไม่เป็นไร
มาอยู่เงียบ
สวยสวยแล้วได้ฟ้ามันเอ้ยเอ้ยไปดูฟ้าหน่อยไปดูฟ้าที่มันหน่อย
โอเค
เคสไอเคส
เออเอลสูเอลสูดูแลตัวเองได้อยู่แดงแดงต่อเลยพี่แดงต่อเลย
ได้เลย ไปดูฟ้าหน่อยเสียฟ้าหายอ่ะไอ้ขี่มันขี่มันเข้าป่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดีซะอีก
เคสไปเวทป่านู่นแล้ว
พร้อมแล้ว
ไอไปช่วยปะ
กลับไปกัน
ไปได้
โดดไปได้นะ
ได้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 
โดดมาละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียสอง buff เลยเสียสอง buff เลย
สวยสวยอาคอสมันจนละเอาให้สุดเลย
เอาเอาไม่ให้หมดป่าพี่
เอาให้หมดป่าเลย อะไรป่ามันคืออะไรไม่มี ป่ามันคืออะไร <laughs> ตังหกร้อยวะ
วิญญาณ
ไม่ป่าจนวะโดนไหมเนี่ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยสูงสูงสูงตัวนี้
ต้องการกำลังเสริม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มี damage ไม่มี damage
ฟ้าศัตรูที่
การปฏิเสธ
แพนิคจะมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่เลยพี่มันเข้ามายังไงก็มีพัน
สวยสวยสวย
นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขก
ออกเป็น ทางซีซีเดียว
ชิบหายละ วัน
เก้าวะ
ฮัจเจนแฟนิ
โอ้ยมันตบมันตบมันตบ
ได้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  buff ได้ buff ได้ buff เสียชีวิตด้วยเสียชีวิตด้วย
สวยสวย
หาหายาต่อเลยหายาต่อเลย
ไฮเตะไฮเตะไฮเตะ มันไม่มาไม่มามันถอยมันถอยเอาให้หมดป่าให้หมดป่าเอาให้หมดป่าให้หมดป่า
เฮียแม่งไม่ได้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 
เออโดนโดนโดน
Has been defeated.
กลายมาเป็นอาจารย์
ไม่ได้ฟาร์มอ่ะไม่สนุกอะ
พี่เห็นพี่เห็นวง
ปล่อยดวง
เห็นวงแหวนสีฟ้านี่ไหม
ไหนวะ
เนี่ยตรงพื้นน้องเนี่ย
ฮะ ฮะ โคตรเถื่อนเลย นี่มันคอมโบอะไรกัน หายอ่ะ
ฟิกฟิกจุบเลยเหรอ
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมั่นใจขนาดนั้นเลย
เฮีย
ฟิกจุ๊บเลย
ช่วยด้วย
อ้าวตายอยู่ดีเอาตายป้อม
An enemy
ตายป้อมตายป้อม
โอเคโอเค
defeated. An
อ๋ออ๋อฮะทำไม
แผ่นไอ้นี่
ชิบหายแล้วพี่เอ้ยได้ได้ได้นะได้นะพี่
ได้เหรอได้เหรอใจเย็นใจเย็น
ได้นะแทงแทงให้แล้วแทงให้แล้ว ผมยำพระสุธาแล้วพี่
ถอย
หมด skill วะไม่มี skill เล่นเลย ulti ก็ไม่มี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
คิกซี่มาไปละ
ยกยกไม่โดน
ตีพี่ไม่เข้า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ชิบหายแล้วมันมันถ่ายป้อมล่างแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ว้าไปช่วยล่างได้ ว้าไม่ทันละ
<laughs> เฉียเฉียเฉียปล่อยไม่ทันนี่
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดี
เฮีย นาคอสเงินพันสี่พี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รัวอยู่รัวอยู่ มันยังรัวอยู่เลยอะ
กรุณาอยู่เงียบๆ
แต่มันไม่มีบัฟเล่นไง
เวลห้าเวลมาดิเวลป่ามันกับเวลเราดิ
<laughs>
ฟ้าเกิดฟ้ามันเกิดฟ้ามันเกิด
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
โอเคกำลังไป มันน่าจะมายำน้องว่ะ
ฟ้าศัตรูที
โอเค
มาแล้วมาแล้วเอามันดิ
ระวังไม้ด้วย
เอาได้เอาได้เอาได้ได้ได้
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
อ่ากูซาดกูซาด
<laughs> โดน
สวย
โดน
เสียฟิกด้วยเสียฟิกด้วยเอ้ยเอาไปช่วยเอลสูหน่อย
แต่แต่ล่างก็โดนเยอะดิ ไม่ใช่สุไม่ใช่สุ
เวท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 
เวทอะไร
ไฮยาไฮยาเวทไฮยาเวทไฮยาเวท
เออเออหายาเวทแดง
เวท
เฮ้ย
ระวัง buff แดงโดนขโมยด้วย
จูมแดงพี่แล้วเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เอาต้นไม้ต่อ
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัว
ด้วย
ไม่กลัว
ผู้ชมที่นี่ หายไปแล้ว
สวยโอ้เกมไหลจัดเลยพี่
อะไรวะ นะ
แดงแดงเกิดแดงเกิดแดงเกิด
อะไรแดงเราไปไปต่อ
โจมตี
ไปกันต่อเฮ้ยนาคอส
เออ
เอฟ เค นาคอสเอฟเค
เฮ้ยมันมัน
นาคอส เอฟ เค นาคอสหัวร้อน
นครไปเอาทรงแล้วนะ
เฮ้ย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 
นครไปเอาทรงแล้ว นครไปเอาทรงแล้ว
นาคอสกลัวแล้วนาคอสอุ้ยแม่ง
โจมตี
เฮ้ยนาคอสหัวร้อนไปไปดัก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 
เอลสูกูก็จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ดัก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 
เฮ้ยพี่มีครับมีคลิปตามผมมาด้วยไหม
เฮ้ย เอาแม่งเลย
แถวหน้าเลยสำหรับแขกท่าน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอลสูกูโดน
เอาไหมนะโรโซ
เอลสูมึงทำเคลิกู
ขอโทษด้วย
ไม่รู้แต่ที่รู้นาคอสหัวร้อนอะออกเกมหนีแล้วนาคอสกู
อ่า ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
เราชนะ
นาคอสอย่าเพิ่งท้อดิ
ญาณ
ทีมบอกหน่อยนาคอสอย่าเพิ่งท้อ
หายไปแล้วที่
กูฉีดกูย่ำมาสุดท้าย
เฮ้ย มึงทำกูไม่พอใจเลยอือไอ้สัส
ป้อมเลนกลางของเรา
เฮ้ยฮายาฮายาฮายาอยู่บัฟฮายาอยู่นั่นแหละพี่
ความมืดมิดอะไรความมืดมิดอะไรความมืดมิดเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะโทษทีป่าพี่เกิดว่ะ
ตัวไม่ได้พลังเกมนำนะน้อง
ขอโทษนะเอลสูที่ไม่ได้อยู่กับเจ้า
ผมสุดร้องไห้
พอดี การเวทป่ามันเรียกร้อง
มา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 มังกรมังกรหน่อย มังกรหน่อย
นั่นแหละ
พี่ชายไอ้น้องชาย
เอล เอลสูสุดโหด
รีบรีบหนีมา
มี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 
ดวง
อะไร
ป้อมเลน
ไม่มีเครดิตเลย
ถูกโจมตี
กูดันโดดไป
เออบัฟฟ้าเราเนี่ยพี่พี่ลืมตีบัฟฟ้าเนี่ย
เออของเราของเรา
หายไปแล้วที่จะหนี
เออมันมัน
ไม่ใช่ป่ามันออกเหรอ
มันเล่นไม่เอาทรงแล้วจริงๆเลย
ไม่ใช่มันป่า
เฮ้ยคิกซี่แหลมคิกซี่แหลม
จัดจัดเลย
อ่า
Your team has destroyed a tower.
ช่างเป็นภาระ
เอาดิอันตีดิเอาดิ
ศาสตร์
Your team
ศาสตร์สบงและทรงพลัง
ว้าว้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ใบไม่ทัน อายามาจากไหนวะ
Kill.
อะไรวะนาดู
เอ้ย
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยม
บอกแล้ว
ว่าไหม
แต่เกมทำไมไม่ค่อยได้ต้องต้องรีบจบ
ถ้าแพ้มานี่ก็
เฮ้ยแพ้ก็มีโอกาสอยู่แพ้
แพ้ทาแพ้มานี่หนังอะ
แพ้มีโอกาสอยู่ว่า
ปล่อยดวงวิญญาณ
ตัวเทนมัน late game เอ้ยมันต้นเกมอะ late game มันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอ
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หึ
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย
อ้าว อ้าวบัฟไม่บัฟไม่มีเหรอ
ไม่มี buff ฟ้าเหรอ
Your team has
บัฟไม่มีเหรอโอ้ยปาด
ไม่มี buff ฟ้าที่เช้าเหรอ
ปาดเบามากเลย ปาดเบามากเลยพี่
อ้าวโดนวีล่าจุ๊บเรียบร้อยไปอีก
ตายหาซะ
enemy has been defeated.
หนึ่ง เรียบร้อย
สารไอ้เหี้ยขายมันขายของนี่นะพี่
สองเลย ใช่เหรอ
เปิดเปิดเปิดเราอยู่นะ
นาคอสยอมเลย
นาคอน นาคอนยอมเลย เฮีย ตีตีเราไปพี่
เดี๋ยวถ้าเกิด
ไอ้เหี้ย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ยพี่บับแดงบับแดง
ไม่ได้ป่าเอง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปนึง
กายเนื้อ
โยนจัด
โยน โดนโยนแบบโยนจัด
รู้ไหมเพราะอะไรถึงโยน
มันไม่ได้โยนไอ้เหี้ยมันไม่ได้โยน
รู้ไหมเพราะ
สายไปแล้วที่จะ
การบัฟอะไร
เนี่ยขนาดเอลสูเอ้ยพี่นาคอนเห็นไหม
นาคอสเหรอ
เนี่ยเขาเขาพยายามเว้ยเขาพยายาม
ได้เลย
เต็มที่แล้วเว้ย
ใช่เนี่ยพยายามทำเลนนะ
เขาพยายามในแบบของเขา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ
ใช่แต่เขาก็โดนเราอยู่ดี
ใช่ จ้องเลย
เนี่ยเขาพยายามในแบบของเขาเว้ย
Has been destroyed.
เนี่ย
An enemy has been
เออเขาพยายามในแบบเขาไม่มีสิทธิ์ว่าเขาอะไร
เออ ใช่เขาเขาไม่ได้โยน
ใช่ไม่โยนเลย
เขาแค่ได้ไม่มีบัฟเล่น
ไม่มีบัฟเล่นไม่มีอะไรเล่นเลย
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เขาแค่ไม่มีโอกาสจะได้เล่นมัน
An ally has been defeated. Ultimate.
เดี๋ยวมาแล้วเอ้ยจบได้ จบได้
สาธุสาธุ ยำพระสุธา ยำมีล้าง
กดสองไม่ติดโอ้โห
ชิบหายละถอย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 
ถอยถอยถอยก่อนป่าไม่อยู่เพื่อนใจเย็นเฮ้ยได้อยู่แต่ฟอร์เรนลำได้อยู่
ถอยถอยถอยจะเล่นเหรอ เฮียสวยสวยสวย
เฮ้ยนาคอสตายเอลสุ
<laughs> ดูเอลสิว solo queue ได้อะ
อย่างตึง
ไอ้เหี้ย
มาอยู่เงียบ
เบอร์นาคอสมันโยน
เนี่ย มันโยนมันไม่ได้โยนมันไม่ได้โยน
อะไร มันมีบัฟมันไม่มีอะไรเลยนี่
มันไม่ได้โยนเว้ย
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย เออ
เนื้อช่างเป็นภาระ
มันยืน <laughs> มันยืน
มันยืนอะ
ไอ้
อย่าง ถึงแม้จะโดนกดแค่ไหนก็มีความพยายามเว้ย
อืมสงสารไอ้เหี้ยเอ้ย
พร้อมแล้ว
นะขอเล่นบน
ไปไหม
โอ้โหบัฟมังกรด้วย ตีไวมาก
มาอยู่เงียบ
You have defeated
เออเออมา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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สวย
พาออกหน่อยพาออกหน่อย
ช่วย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 
Destroyed a tower.
ออกออกได้พี่ออกได้
สวยสวยสวยไม่ตาย
แต่ตอนนี้คือคิกซี่เสียชีวิต
โอ้ยฟอเรนเฮ้ยฟอเรนกูทำฉี่แล้วเออโฟจีนกายมึงสาวสังกะว้ายไม่ได้ดอกว่าไปรอบนึง ปิดคิกซี่สวยใช่เหรอ
ตุ่ม
ยังเลยศูนย์เก้าเลย
เกือบมันเกือบคิวมันเกือบคิวฟอร์เรน
ศูนย์เก้าสาม
มันเกือบคิวฟอร์เรนได้แล้วนะครับ เขาเขายังมีความพยายามที่จะคิวนะฮะ
ใช่ใช่ไม่ได้โยนเนี่ยไม่ได้โยน
ไม่ได้โยนเออนาโค้ดอ่ะแกแกดีนะแกแบบมีความพยายามที่จะเล่นเลย
ใช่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 
ถึงแกจะเล่นไม่ได้
มันจะเล่นไม่ได้ก็พยายาม
อะ ไอ้แค่แบบยืนยืนดูบัฟตัวเองเลยอ่ะ
ใช่ มันโดน เอ็น พีอาร์
น่าสงสารเขานะครับ
ได้แค่ดูแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออ สามทางแล้ว
ได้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 
โจมตีบ้านศัตรูป้อมศัตรูแตก
สาด
จะถูกปล่อยมายังเลน
สาดล้างให้
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
โอ้โห
เออได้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 เฮ้ยฉีฉีฉีสวย
หมดจบได้จบเลย ยอมละยอมละเฮ้ย
ยอมละยอม
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
สวย โอเคสำหรับ อาร์ วี อี พี นี้ก็สำหรับแบ่งน้องขึ้นคอนก็จบแล้วนะเพราะว่าขี้เกียจเล่นนะก็ ขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นการให้กำลังใจที่ผมทำคลิปต่อไปครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อีพีนี้ก็สวัสดีครับ